ไม่ได้ทำศัลยกรรมอะไรเลยจ้า แต่ว่าหน้าช่วงนี้มันแพ้ ที่ว่าแพ้อากาศแพ้น้ำฝนบ่วะ สิวก็เลยขึ้น ตาสวยมันอยากตาตกหน่อยนึง อันนี้กันคิ้วมานะคะ ไม่ได้เขียนคิ้วค่ะ กันคิ้วมาจ้า หนูกันคิ้วมาพี่น้องจ้า ยิ้มรอพี่พี เอฟ ซี ประตูบ่อาจ เดี๋ยวหนูสิไปจะอาประตูกับบัดนี้พี่น้อง โอ้ย เราไปอาประตูด้วยกันนะคะ เออ นี่จะเป็นหน้าบ้านของน้องป้อมแป้มนะครับผม พี่น้องผู้ใดอยากมาหาน้องป้อมแป้มมาได้เลยเด้อ ประตูรั้วจ้ะ นี่ก็จะเป็นทางออกบ้านน้องป้อมแป้มเบิ้งหนทาง ดูหนทางนะพี่ๆจ้ะ เร่งเสียงหน่อยหนู บรรยากาศฟ้าหลังฝนพี่น้อง ฝนแม่งามงาม ผ่านมาเห็นดอกจำปาทีไรไม่ได้เลยค่ะ หนูอยากได้ดอกจำปา หนูอยากได้ดอกจำปา ได้แล้ว พอเห็นดอกจำปาทีไรนะ หนูทำแบบนี้ นี่บ่เหมาะ หนูเหมาะข้างนี้ เวล เวลาหนูเห็นดอกจำปา หนูชอบชอบ สาวลาวพี่น้อง กราบสวัสดีค่ะ อุ้ย พี่น้องเอ้ยไปสะบัดได้เลยเนี่ย พี่ๆแคปนะ ใส่ดอกจำปาก่อน สวัสดีค่ะ โอ้ยพี่น้องสบายดีแบบสาวลาวก่อนเนาะ สบายดี สบายดียินดีต้อนรับเข้าสู่ประเทศลาวเด้อ รอคำก่อนเนาะ สบายดีพี่น้องเอ๋ยไผว่าเมืองลาวเศร้าแล้วแต่ไผสิว่า มันสิโปบาดละบักแตงช้างน้อยปลายดอกนะพี่น้องเอ๋ย บักแตงช้างน้อยปลายเด้ โอ้น้อไผว่ามึงเด้อละแม่นลาวเศร้า พี่น้องเฮาเด้อละอย่าไปเชื่อ พากันร้องโรงเรียนจังเว้า ทักทายสบายดีพี่ๆทุกคนนะคะ โอ้ยกระดุมรูดพี่น้อง ป้อมแปมอ่านไทยได้ดีครับ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ไม่ได้ยินเสียงครับ ขอโทษหลายๆนะคะพี่ หนูขอโทษมากๆเลยนะคะ เพราะว่าหนูไม่มีไมค์หนูสิตั้งใจเก็บเงินหาซื้อไมค์ค่ะ หนูบ่มีไมค์หนูบ่มีไมค์ขอโทษพี่มากๆนะคะ หนูไม่ได้ใช้ไมค์พี่ อันนี้เสียงจากลำโพงสดๆเลยค่ะ ก่อนเวลาจะหมด ฮักน้องป้อมแป้มสุดใจ ฝากนะจุ๊บๆขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ สบายดีอะ